สวัสดีเช้านี้กับการแนะนำการทานงาดำเป็นประจำทุกทุกเช้า 1 ช้อนโต๊ะ บอกเลยว่าประโยชน์เหมาะและดีสำหรับคนที่มีปัญหาไขข้อเข่าเสื่อม มีภาวะไขมันในเลือดสูง มีปัญหาเสี่ยงการเป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะมะเร็งชนิดไหนก็ตามค่ะ ใครที่มีปัญหาวัยทองอยู่แนะนำทานเลย และฟังให้จบว่ามีประโยชน์เยอะแยะอีกแค่ไหน อย่าลืมค่ะ ฟังให้จบ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และก่อนที่จะเข้าประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายของงาดำ แนะนำให้หลายๆคนที่ยังไม่มีซื้อติดบ้านไว้และทานแบบนี้ ทานวันละ 1 ช้อนโต๊ะอาจจะทานแบบเป็นชาชงทานตอนช่วงเช้า 1 แก้วกาแฟ แทนการทานกาแฟได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทานกาแฟไม่ทานแบบรูปแบบเป็นน้ำคั่วสุกใส่กระปุกปิดฝาทานวันละ1 ช้อนโต๊ะ จะทานเช้าทานเย็นได้ทั้งหมดเลยค่ะ และเมื่อทานไปแล้วประมาณ 1-2 เดือน ภาวะของโรคเหล่านี้ดีขึ้น คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีมากสำหรับงาดำค่ะ และใครที่มีปัญหาไขข้อกระดูกเสื่อม แนะนำให้ทานงาดำเป็นประจำ เพราะงาดำมีน้ำมัน ช่วยทำให้ภาวะร่างกายที่ขาดน้ำมันไขข้อ เช่นคนที่มีปัญหากระดูกพรุนในช่วงวัยทองค่ะ มันบอกเลยว่างาดำช่วยทำให้คนที่อยู่ในภาวะวัยทองไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ลดอัตราการเสี่ยงภาวะ กระดูกพรุนในช่วงวัยทองได้ดี ใครที่มีปัญหาผิวพรรณไม่เต่งตึง คนที่อยากจะลดน้ำหนักบอกเลยค่ะว่างาดำเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอาหารในช่วงมื้อเช้าที่ช่วยทำให้ไขมันในเลือดลดลง ช่วยทำให้ผิวพรรณดีแม้น้ำหนักจะลด ช่วยทำให้ร่างกายอิ่มนาน ช่วยทำให้ผิวพรรณดีแม้จะลดน้ำหนักค่ะ หลายๆคนฟังแล้วประโยชน์ของงาดำยังมีอีกเยอะแยะมากมาย คนที่มีภาวะความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ไม่ว่าจะมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ และภาวะความเสี่ยงมะเร็งต่างๆ ช่วยลดภาวะความเสี่ยงลงได้เยอะมาก การทานงาดำค่ะยังมีประโยชน์สำหรับคนที่มีภาวะความเสี่ยงเบาหวาน คนที่มีภาวะเบาหวานอยู่แล้ว การทานงาดำทุกๆเช้าจะช่วยลดการดูดซึมและทำให้ภาวะของร่างกายทำงานเป็นปกติ เพราะงาดำจะช่วยระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ฉะนั้นงาดำมีประโยชน์สำหรับหลายๆโรคที่หลายๆคนกำลังเจออยู่ มีภาวะความเสี่ยงไม่ว่าจะอ้วน ไขมันในเลือดสูง มีภาวะการเกิดมะเร็ง และคนที่มีภาวะวัยทองวูบวาบค่ะ มันบอกเลยว่างาดำช่วยได้ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย งาดำมีประโยชน์สำหรับเด็กๆที่กำลังโตต้องการความสูง งาดำเป็นอีกทางเลือกหนึ่งช่วยเสริมสร้างการพัฒนาความสูงของเด็กๆได้เพราะในงาดำมีโปรตีนสูงจริงๆอย่างที่หลายๆคนทราบค่ะ ทางเลือกของการกินการทานเพื่อสุขภาพ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงมลบอกเลยว่างาดำเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยหลายๆคนได้จริงๆค่ะ ถ้าชอบและคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับหลายๆคนมลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับหลายๆคนที่ชอบวิดีโอดีๆมีประโยชน์ค่ะฝากด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ